สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท่านเห็นนี้คือทุเรียนเราปลูกมาได้โดยประมาณ สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน วันนี้จะมาทำการใส่ปุ๋ยเคมีเขาแล้วครับพี่น้องอ้าว ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรอะไรบางท่านก็ถามมานะครับว่าสำหรับสวนของกับผมเอง ต้นอยู่ในลักษณะเช่นนี้นะครับช่วงที่เรามาปลูก สูงแค่หกสิบเซนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนแค่นั้นเองเป็นต้นเล็กๆกิ่งข้างครับ แล้วก็ทำการปลูกสังเกตดูดีๆนะครับจะเห็นว่า เขาโผล่ดินออกมาเยอะเลย เขาโผล่ดินออกมาเยอะเลย ลักษณะเช่นนี้ ถ้าเป็นกิ่งกระโดง เขาจะมีกิ่งรอบทิศทางถ้ากิ่งข้างเขาจะออกมาหนึ่งเนี่ยเป็นข้างๆไปอย่างนี้แหละครับนี่ลักษณะเช่นนี้นะครับ ความสูงก็อยู่ลักษณะเช่นนี้ แล้วทีนี้เขาแตกใบอ่อนมาแล้ว เราก็จะทำการให้ปุ๋ยเคมี สำหรับการให้ปุ๋ยเคมีที่สวนของผมเองปกติผมจะใช้ปุ๋ยที่สูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด แต่วันนี้เราไม่ได้สูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด มานะครับเราได้สูตรนี้มา ยี่สิบแปดแปด นี่ครับ ถ้าเป็น ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด สูตรปุ๋ยของเขาจะมีอยู่เม็ดเดียวเลย มันมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมอยู่ในเม็ดเดียวกันแต่สูตรนี้ มีทั้งสามครับมีสามสีครับมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ถ้าอยากให้ดีนะครับ วงเล็บถ้าอยากให้ดีนะครับ ขอแนะนำไปที่สูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับเพราะสูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด เขาเป็นปุ๋ยเม็ดเดียว เราก็สามารถใส่ได้แล้วก็ละลายน้ำได้เร็วแต่สำหรับปุ๋ยสูตรนี้อาจจะละลายยากสักหน่อยเพราะไอ้ฟอสฟอรัสไม่ค่อยจะละลายสักเท่าไหร่มัก นี่ครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็ก จะทำการใส่ น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับ ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ละสวนจะ เทคนิคการใส่ปุ๋ยจะไม่เหมือนกันบางสวนอาจจะใช้สูตรเสมอเลยก็ได้นะครับ อ่านี่สำหรับผมนี่ครับประมาณดูมือผมนะครับมือผมมีห้านิ้วนะครับอ่าประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ครับนี่นี่อยู่ประมาณเท่านี้นะครับเนี่ยอ่าขนาดนี้ก็ยังถือว่าเยอะหน่อยก็ออกมาอีกก็ได้นะครับก็นับไปอยู่ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเมตรอยู่ประมาณนั้นละ ก็อยู่ประมาณนี้ก็ใส่ใส่ลุยรอบรอบรอบนอกไปนี่นะครับอ่ารอบรอบนอกไปเงี้ย ก็อยู่ประมาณนี้ครับ อ่าเราจะใส่ที่สิบห้าวันเราใส่หนึ่งครั้ง สำหรับปุ๋ย เคมีนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์นี้ท่านก็ใส่ไปเลยครับ ต้นละกิโลก็เอาออกรอบรอบรอบหรือบางท่านมีทุนหน่อยหรือมีปัจจัยในกระเป๋าของท่านเพราะเราทำโคกทุเรียนอย่างสูงเลย ดูเถอะ โคกนี้ เราปลูกสองต้น ถามว่าอ้าวทำไมต้องมาปลูกตรงนี้แต่ก่อนเคยมีทุเรียนนะครับช้างดึงไปช้างป่าดึงไปเราเอามาซ่อมเอามาซ่อมเขาเราก็ทำการมาซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใบเขามาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ในเมื่อใบเขามาลักษณะเช่นนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ยาป้องกันแมลงหนอนช่วงนี้ฝนตก ถ้าฝนตกหยุดเมื่อไหร่หนอนจะเข้าทันทีท่านก็พ่น ทางใบให้เขาด้วยอ่าแล้วก็ผสมปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า ห้าห้า หรือ สูตรเสมอก็ได้ ให้เขาได้กินทางใบด้วยแล้วก็ทางดินด้วยไม่ใช่ว่าใส่เยอะนะครับสีบางๆนะครับถ้าใส่เยอะๆเดี๋ยวไอ้ใบอ่อนๆของท่านเดี๋ยวก็จะแห้งนะครับเดี๋ยวก็ไหม้ นี่ครับก็ถือว่าเขาต้องการปุ๋ยแล้วล่ะครับ ก็ลักษณะเช่นนี้ครับเอาเอามาเอามาดูอีกหนึ่งต้นโทษโทษทีนะครับต้องเหวี่ยงกล้อง อ่าเราจะมาใส่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งต้น ก็อยู่ในลักษณะ หยุมหยุมอ่ะหยุมหยุม ประมาณขนาดนี้ เยอะไปก็ออกหน่อยนึง แล้วก็เอามาโรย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 รอบนอกหรือว่าอ่า ถ้าลักษณะเขาเรียกโรยนะครับถ้าเป็นต้นใหญ่ๆก็หว่าน นี่แค่นี้ครับแต่ที่ขาดไม่ได้ ถ้าวันไหนเราใส่ปุ๋ย ถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนไม่ตกท่านให้น้ำทันที เพื่อให้เขาไปละลายปุ๋ยเพื่อให้น้ำลำเลียงปุ๋ยขึ้นไปสู่ใบนี่แหละครับแต่ขอย้ำนะครับไอ้ปุ๋ยสูตรนี้จะละลายยากสักหน่อยนะครับไม่เหมือนสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ถ้าสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด แล้วจะเป็นปุ๋ยที่มีเม็ดเดียวที่มีธาตุอาหารสามตัวอยู่ตรงนั้นจะละลายง่ายนะครับขอแนะนำไปอย่างนู้นสักมากกว่านะครับพี่น้อง อ้าวนี่ครับสำหรับวันนี้ ก็มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยที่สวนของผมนะครับขอเน้นแต่ละสวนใส่ไม่เหมือนกันแล้วก็ทำไม่เหมือนกันแต่แนวทางมาเหมือนกันแค่นั้นแหละครับพี่น้อง ลักษณะคล้ายๆกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือการใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กอ้าวบางท่านถามอ้าวสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันผมใส่ครั้งหนึ่งนะครับ สิบห้าวันใส่หนึ่งครั้งสำหรับปุ๋ยอินทรีย์นี้ท่านก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยก็ได้ก็เอาออกห่างๆจากโคนต้นหรือลำต้นของเขาหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาไปอัดใส่ลำต้นของเขาเลยโอกาสเดียวเขาจะเป็นรากเน่าโคนเน่าได้นะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เพราะอินทรีย์กาดโอกาสที่จะไปทำเป็นเชื้อราได้สำหรับปุ๋ยเคมีโอกาสที่รากผอยของเขาจะเกิดการแสบไหม้แล้วก็ทำให้ใบแห้งได้อีกหนึ่งครั้งสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดี